สวัสดีค่ะหวยลาวหวยรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องหวยลาวว่าสั่นลงหวยลาวหวยไทยน้ำก็เลยลงเป็นหวยลาวบัดนี้ ฟังคำเตือนทั้งช่องก่อนค่ะคำเตือนทั้งช่องคำปินพารวยลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะหวยรัฐบาลเท่านั้นจ้า ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ เบิ่งคลิปให้จบไม่ข้ามโฆษณานะคะทุกคน หวยมีเข้ามีหลุดค่ะ แนวทางค่ะลงให้แนวทาง ขอบคุณค่ะ มาดูมาดูมาดู มันจังไดนี่มาดูเบิ่งดูมันเป็นจังได รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งตุลาตัวนี้พี่น้องอันนี้เบิ้งให้ให้เบิ้งย้อนหลังเด้อค่ะให้เบิ้งย้อนหลังเด่นที่เก้ากับศูนย์กับหนึ่ง หวยที่ออกก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้คือหวยที่ออก อันนี้สองตัวบน หกหกห้าล่างก็คือห้าเก้าเนาะล่าสุดเนาะออกล่าสุดวันที่หนึ่งที่หนึ่งตุลา บัดนี้ของเฮามันมาตัวใดบัดนี้ หกห้ามีไหมหกห้า เห็นบ่ มาตั้งแต่เด่นเก้าเข้าเด่นเก้า บัดนี้มาเบิ่งเดือนย้อนหลังด้วยพี่น้องขอขอย้อนหลังอีกเดือนเดียว โอ้อันนี้อันเดียวกัน หนึ่งตุลา อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งกันยา โอ้ไม่ต้องไปย้อนหลังไกลปานนั้นดอกพี่น้อง เอาตัวนี้ละเอา หวยมันก็มีเขามีรุดนั่นแหละพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเลย ลงเป็นเพียงแนวทางนะคะ ผู้ใดมักเด่นก็เอาเด่นไปพี่น้องผู้ใดมักเป็นโตก็เอาเป็นโตไป ไม่เอาอะไรสักอย่างก็ชมเพื่อความบันเทิงพี่น้อง มักบ่ มักก็จัดไปเลย หวยรัฐบาลไทย เด่นไปที่สี่ สี่กับห้าตัวนี้สามไม่มีแล้ว เก้าหาง สองตัวก็สามหางตัวนี้สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามตัวบ่มีตัวนี้พี่น้องสูตรนี้มีเก้าหาง เก้าหางเด้อสามตัวไม่มี ขอให้มันมา งวดหน้าสิลงสามตัวใส่พร้อม ตัวรองเป็นตัวรองพี่น้องเพราะมันไม่ได้ติดเด่นนะอันนี้มันติดเด่น สี่ มันมาจังสี่ได้เลขนะ เด่นสองตัวบนล่างพี่น้อง เด่นสองตัวบนล่างอันนี้ก็คือสองตัวเด่นแล้วนี่เด้อสามสี่ห้า อันนี้ก็คือสองตัว ให้เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง นี่แหละสองตัว ปากกามีหลายสีแล้วพี่น้องเด้อบ่ให้ว่ากันขอโทษขออภัย มัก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 ซื้อพี่น้องมักซื้อปากกาหลายสีมาไว้ เราอยากใส่สีอะไรเราก็ใส่ มีความสุขที่ในการแต้มไหม ดูแล้วมันสวยงามอ่ะ ดูแล้วมันสวยงามสีไหนมันใกล้เคียงเราก็อย่าไปแต้มพี่น้องแต้มสีตัดตัดกันมันค่อยเห็นชัดจังเสียเห็นบ่เห็นบ่จะเห็นชัดเด่นขึ้นมาเลย ที่จริงสีนี่กับสีนี้ไม่ค่อยเข้ากันปานใดเด้นี่เห็นบ่มันบ่ตัดกันอันนี้ตัดกันดีขนาดเลย ชมพูก็ตัดอยู่สวยอยู่สวยทุกตัวสรุปแล้วคือสวยทุกตัว สวยงามบ่พี่น้อง หลายๆสีใส่กันสวยงามสวยงามและหวยเข้าบ่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าคำปินจะลงหวยลาวทุกมือเด้พี่น้องลงหวยลาวทุกวันหวยรัฐบาลก็เว้นลงเพราะว่ามัน หลายวันอยู่ หวยลาวนี่มันจะเว้นวันเราต้องลงลงบ่อยๆอ่ะหวยลาวนะ หวยลาวเข้าตรงๆก็เยอะ ไปตามตามไปดูสูตรเก่าเลยพี่น้อง คลิปเก่าเลยคลิปเก่าหวยลาวพัฒนา แล้วก็หวยรัฐบาลอีก หวยลาวพัฒนานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อสามตัวตรงก็มี ติดตามไว้พี่น้องจะได้รู้ว่าเออเข้าจริงๆหรือเปล่า ไม่ได้โกหกหลอกลวงเข้าก็คือเข้าเด้ไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าโลด เอองวดนี้ไม่เข้าเข้าแต่เด่นอย่างเสียแต่ว่าเด่นนี่บ่พลาดพี่น้องเข้าทุกงวด สูตรช่องคำปิ่นนะนะ มีอาจารย์ดังเอามาให้ลงเนาะ ช่องไหนทำสูตรให้เนี่ยคำปิ่นก็ไม่ดู ดูก็ดูผ่านๆเวลามาลงปั๊บมันก็ไม่เข้าหรอกเราเอาสูตรที่ว่ามันเข้าประจำประจำมันนะพี่น้องบางครั้งก็ไม่เข้าบางครั้งมันก็เข้าอย่างนี้นะ บางทีนะเราตามไปตามไปตามไปเข้าตลอดเข้าตลอดทำย้อนหลัง ตัวนี้ทำย้อนหลังย้อนหน้าก็เข้าหมดหมดนะ แคปหน้าจอเลยค่ะมีแค่นี้แหละหวยนะ มีเก้าหาง สูตรเก้าหาง หวยรัฐบาลไทยเด่นให้สองตัวบนล่าง ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามเบิ่งช่องเก่าพี่น้องเออนั่นคลิปเก่าๆเด้อยอดหลังเบิ่ง ว่ามีคลิปเข้าไหม เข้าสามตัวตรงๆก็มี คลิปหน้ามาเอาสามตัวตรงพี่น้องตามไว้จ้าตามไว้อ่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปค่ะ